คลิปลงถูกมา วันนี้เราจะมาเล่น Roblox อีกครั้งแต่ว่าเอารหัสสองมาด้วยไป เดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาหามาเล่นไง
เดี๋ยววันนี้ วันนี้บอก วันนี้ผมมาอยู่ด้วยครับ ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ คืออย่าลืมติดตามเขาด้วยครับ ช่องเขาก็คือ เขาชื่อเขาว่า
พูดอะไรเนี่ย
ตัวแปด เออเออรหัสสองมันเข้าช้าแป๊บหนึ่งครับ รหัสสองเข้าช้าแป๊บหนึ่ง คนที่ชอบเป็น
อะไรดีเนาะ
คุณทำสูตรแกล้งครับ
ทุกคนได้รู้
วันนี้ถึงเวลาไปทำสูตรโกงครับ
ดู สุดแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังนี่อยู่นะ เดี๋ยวขอนี่ก่อน
ไปละ
เชื่อ ใช่ไหม วันนี้ผม ฮะวันนี้เราจะไปทำสูตรแกล้งคน ผมไม่รู้ว่าจะมาเล่นเกมอะไร เออ เออไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนี่ย เออ ขอไปหาอะไรกินก่อนนะ แต่ผมมีรหัสเครื่องเล็กด้วยนะ ผมกำลังเข้าเกมไปครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะไปทำคลิปเรื่องการ เรียนรู้บอกกัน แต่นี้แหละ Bobby Trading มีของดีให้ โอ้แป๊บนึงเอารหัสเครื่องเล็กมาด้วยดิ มันจะทำได้สูตรสแคมได้ดีนะสูตรแกล้งคนนั่นเอง สูตรแกล้งคนสแคมอะ เป็นตัวนี้ บ็อกซี่นะครับมีคนชื่อบ็อกซี่ด้วย บ็อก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  โฉ โฉโฉ โฉโฉผมมากับรหัสเครื่องเล็กครับ แป๊บนึงปล่อย ล็อกคอยไม่สนใจ เดี๋ยวผมขอเอาของไปฝากไว้กับ ไอ ดี นี้ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับผมจะได้ปลอดภัยนะ ผมอยากปลอดภัยครับ safety ไว้ก่อน ถึงเวลาแล้ว กดจุ๊บจุ๊บ ผมเอาของอะไรมาฝากไว้กับเครื่องเล็ก เดี๋ยวเอารหัสเล็กไปเก็บก่อน ขอเอารหัสเล็กไปเก็บก่อน ปิดเพลงกันลิขสิทธิ์ก่อน เกือบโดนลิขสิทธิ์แล้ว <laughs> เกือบโดนลิขสิทธิ์ <laughs> เกือบโดนลิขสิทธิ์ ลืมไปว่าเกือบโดนลิขสิทธิ์ ไม่เอาไม่เอานะอย่าติดลิขสิทธิ์นะ ไม่เอานะ เพลงยาวขนาดนี้ลืมปิดเพลง sorry sorry ต่อ ไป ลิขสิทธิ์นะ ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์มันจะเข้าไหมเนี่ย ปิดเพลงก่อน กินข้าวครับเอ้ยเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน โอ้ว้าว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 ของดีของดี มา วันนี้ก็จะมาแจกบินอีก นะครับมาเสียก็มีผมจะมีช่องหนึ่งที่ผม ติดตามเขามาแล้ว เป็นหนึ่ง M U I am YouTuber I am YouTuber C S I I am YouTuber. เออ S am YouTuber I'm YouTuber เออคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ เพราะว่ามันก็ยังไม่จบนี่ ยังไม่จบคลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมอยากไปเล่นเกมอื่นนะครับ อ่าหมดครับ เดี๋ยวเรามาเล่น เด้อ เออมาดูขอดูเวลาก่อนว่าอัดคลิปนานยัง ครับ ขอกดติดตามได้ไหมครับ ผมเป็นคนหน้าใหม่มากๆเลยนะ กดติดตามหน่อย คลิปใหม่ของผมเองนะครับ ผมเพิ่งเปิดคลิปเอง ครับ กดติดตามหน่อย โชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วย ขอไปปิดคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย ปิดคลิปแล้วนะ ปิดคลิปด้วย แค่นี้แหละ